ว่ากันด้วยเรื่องอนิเมะที่ติดท็อปที่สุดในฤดูกาลนั้น เป็นอนิเมะที่เยี่ยมยอดที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมา และผมนั้นสามะเพิ่งได้มีโอกาสไปดูอนิเมะเรื่องนั้น นั่นก็คือ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ฝากคนละ1ไลค์คนละ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nick and Taki Sama ด้วยนะครับ ไป
Flash. All these 2D girls are so much better than Ash Cash, bitch.
I'm looking at these waifus, they're looking like trash. I'm talking 0 to Amelia, they are no fucking match. Under my bed, that's where I keep the hentai stash. And just like my waifu, we gon' end this shit with the crash.
Bro, bro, chill, that was too far.
ในฤดูกาลนั้นผมเชื่อได้ว่าทุกคนคงไม่มีใครรู้จักอนิเมะเรื่องนี้สำหรับคนที่ติดตามอนิเมะมาในทุกๆเดือนนะครับสำหรับอนิเมะที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็เป็นอนิเมะ Violet Evergarden นะครับซึ่งผมได้มีโอกาสลองไปดู The Movie ภาคใหม่นะครับที่ผมอุตส่าห์ดองไว้แต่ผมโคตรเสียดายเลยทุกคนที่ผมไม่ได้ไปดูผ่านโรงนะครับผมโคตรจะเสียดายเลยครับผมยังรู้สึกพลาดเลยหลังจากที่ซีรีส์ได้ถูกฉายมานะครับนั่นเป็นกระแสที่ค่อนข้างโคตรจะแรงเลยครับในสำหรับฤดูกาลนั้นบอกได้เลยว่า Violet Evergarden นั้นเป็นท็อปของเดือนนั้นเลยจริงๆนะครับทั้งเนื้อภาพและเนื้อหาของเนื้อเรื่องนี่โหบอกเลยว่าทำร้ายจิตใจมากและคือดีมากเลยครับสำหรับการที่สื่อมาในทางของเนื้อเรื่องแบบนั้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้ผมแปลกใจและตกตะลึงกับเนื้อเรื่องของ Violet Evergarden จริงๆคือมันสามารถดำเนินเนื้อเรื่องได้ไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็สามารถดำเนินเนื้อเรื่องได้แปลกใหม่และก็คาดไม่ถึงจริงๆครับสำหรับเรื่องนี้เป็นเนื้อเรื่องที่คือคุณดูแล้วคุณไม่อยากจะเดาเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบมันแปลกใหม่และแบบผมไม่เคยเห็นจริงๆในอนิเมะทั่วไปสำหรับอนิเมะ Evergarden เรื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอนที่ผมอะได้เริ่มตัดสินใจดูอะหนึ่งเลยคือภาพเว้ยภาพและองค์ประกอบคือมันสวยที่สุดแล้วของเดือนนั้นแล้วก็ถามว่าในยุคนั้นไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะในตอนนั้นน่ะน่าจะสวยที่สุดแหละคือมันเข้ามาแล้วแบบคือมันตรึงตาเลยเว้ยแต่ว่าในตอนที่ผมได้เริ่มดูอะผมบอกกับตัวเองไว้เลยนะว่าผมอะจะไม่ดูอนิเมะที่มีนางเอกเป็นตัวนำนะครับผมอะไม่ค่อยชอบเว้ยโดยส่วนตัวนะผมไม่ชอบอนิเมะที่ตัวนางเอกอะเป็นตัวนำเว้ยแต่พอผมได้เริ่มดูโอ้โหแบบมันติดอะแล้วมันไหลยาวเลยเว้ยยันไป The Movie คือ The Movie อะมันไม่จืดเลยเว้ยคือออกมาแต่กี่ภาคอะ2ภาคเลยนะครับไม่จืดเลยเว้ยพอผมได้ดูภาคที่2อะผมเลยต้องหยิบมาทำคลิปจริงๆครับสำหรับเรื่องนี้โดยเนื้อเรื่องหลักของเราอะคือนางเอกของเราอะคือถูกใช้เป็นอาวุธในทำการทำสงครามเว้ยเพราะนางเอกเป็นคนที่คือไม่มีจิตใจก็ว่าได้เป็นคนที่ไร้จิตใจนะครับแต่เมื่อนางเอกอะได้เจอกับผู้พันเว้ยผู้พันคนเนี้ยได้รับนางเอกไว้เว้ย และสอนอะไรเนี่ยกับนางเอกอะต่างๆนานาเว้ยจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับที่หลังจากสงครามมันจะสิ้นสุดลงอะคือภารกิจในตอนนั้นอะคือไวโอเลตอะเสียแขนไปทั้งหมด2ข้างนะครับพร้อมกับผู้พันที่ใกล้จะตายแล้วแต่ผู้พันได้บอกไว้ว่าให้หนีไปเอาตัวรอดให้ได้ประมาณนั้นแล้วก็ ไวโอเลตอะพยายามทำทุกทางเลยเว้ยเพื่อที่จะช่วยแต่คือมันช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่านางได้เสียแขนไป และผู้พันได้บอกสิ่งสุดท้ายกับไวโอเลตไว้ว่า ฉันรักเธอนะประมาณนั้นแต่ไวโอเลตไม่สามารถรู้ได้เลยว่าความหมายของคำว่ารัก มันคืออะไร และการเริ่มต้นครั้งใหม่ของไวโอเลตนั้นไวโอเลตได้ถูกเพื่อนของผู้พันที่ผู้พันได้ฝากฝังสิ่งสุดท้ายไว้ให้ช่วยดูแลไวโอเลตต่อไวโอเลตนั้นได้เข้าไปทำงานที่บริษัทไปรษณีย์แห่งหนึ่งและตัวเองได้เริ่มจากแบบว่าเป็นคนส่ง แบบว่าพวกไปรษณีย์และก็เริ่มเป็นคนเขียนจดหมาย พอตัวเองได้เริ่มเขียนจดหมายเท่านั้นแหละมันได้มีการสื่อความรู้สึกผ่านจดหมายเว้ยทุกคนคือใครจะไปรู้ว่าแบบว่าคือมึงจะสื่อความรู้สึกผ่านจดหมายได้ดีกว่าคำพูดอะคือแบบโหผมดูแล้วผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยคือมันทำมาดีจริงครับผมการที่เราสามารถสื่อความรู้สึกของเรา จากที่แบบว่าคือคุณพูดต่อหน้ากันอะความรู้สึกมันอาจจะไปไม่ถึงเว้ยแต่ว่าพอสามารถเขียนผ่านจดหมายอะความรู้สึกมันกลับคือบรรยายออกมาได้ลึกซึ้งมากกว่าเป็นคำพูดหรือว่าการพูดผ่านทางโทรศัพท์อะไรเงี้ย คือมันลึกซึ้งได้มากกว่าเว้ยและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วอ่ะคือแบบถ้ามึงดูจบซีรีส์นั้นแล้วมึงไม่ร้องไห้อ่ะคือมึงไม่ใช่มนุษย์แล้วเว้ยคือโดยเฉพาะตอนที่10นะครับผมจะไม่สปอยเด็ดขาดผมแบบไอ้เหี้ยแม่งร้องไห้ <laughs> ผมยังรู้สึกถึงตอนนั้นอยู่เลยช่างมันเถอะแต่บอกได้เลยครับว่า The Movie ก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะไม่ต่างดีไม่ต่างจากภาคปกติเลยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คือมันทำมาดีมากจริงๆ สำหรับการรีวิวและเนื้อเรื่องย่อก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะดูอีกผมแนะนำให้ลองไปดูนะครับ และงานดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้คือเนื้อเพลงกับภาพนะครับเป็นภาพที่สวยโคตรๆเลยคือใครไม่ดู100ขึ้นหรือ700เนี่ยบอกเลยพลาดคือภาพแม่งสวยจริงดูแล้วแบบคือมึงดูได้ไม่เบื่อ สำหรับการรีวิวเรื่องนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองไปหาดูกันเองแต่บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดซีรีส์หลักแล้วก็ The Movie นะครับถ้ามีหนังสือผมก็อยากจะซื้อเก็บไว้จริงๆเลยครับสำหรับเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ติดตามชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับแค่นี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ